สวัสดีครับพบกับช่อง Profia สายบันเทิงครับผม วันนี้ผมก็ได้เอารถมา เช็คแอร์นะครับผมที่ว่า ตั้งแต่ตู้รั่วรอบที่ผมลงหลังสวนตอนนั้นนะครับที่ว่า ผมเติมน้ำยาแอร์ไปก่อนแล้วผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับผมก็วิ่งทนร้อนมา2 หรือ 3เที่ยวนี่แหละครับผม อันนี้ก็พอดีได้มารอแผงลำไยที่สอยดาวก็ มีโอกาส ได้รถมาเช็คเลยครับผมเพราะว่าผมน่าจะรออยู่ตรงนี้อีกประมาณ น่าจะวันนี้ครับน่าจะได้เข้าแผงก็มีเวลาเช็คอยู่ครับ อันนี้ก็ เอามาหาพี่เขาแต่เช้าเลยครับตอนนี้ก็ 7-8 โมงเช้าครับผม ให้แกมาเช็คให้แต่เช้าเลยมันจะได้ มีเวลา ทำอย่างอื่นอีกครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าวันนี้ จะซ่อมอะไรบ้างครับผม จะตู้รั่วหรืออะไร ครับบทสรุปก็ตู้รั่วครับผมเนี่ย เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับพี่ ผม ก็ รอช่างมารื้อครับ ช่วงนี้วิ่งแต่งานครับ ไม่ได้ออก ไปหาโชว์เครื่องทรงเครื่องเสียงบ้างเลยครับผม เดี๋ยวมีตังก็จะแต่งใหม่ครับ เอาสวยๆเลยครับผมลง VIP ไปเลยครับ รอบนี้ก็ เอาแบบธรรมดาไปก่อนครับผมไว้ เน้นเสียงก่อนครับยังไม่เน้นสีครับผม เดี๋ยวเราก็รอช่างมาถอดตู้แอร์กันครับผม อันนี้ก็ กำลังรื้อครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ดูด้วยว่า พัดลมมันก็หมุนแรงนะครับแต่ว่าทำไมลมมันไม่ค่อยขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวต้องดูด้วยว่า ตอนที่ผมไปเปลี่ยนพัดลมตอนนั้นน่ะ ตาลุงแก ทำไว้ให้ดีหรือเปล่าครับเดี๋ยวลองมาดูกันครับผม จะได้แก้ไขทีเดียวครับ ก็สรุปแล้วต้องได้เปลี่ยนแผงใหม่ครับ นี่ครับผม ฟรีเลยครับ รอประกอบครับผม
เอามาอยู่นี่ก็บอกแม่อยู่บ้านกินข้าว
ครับผมมาแล้วครับ ตู้ใบใหม่
ย่ากินไอ้นู่นก็ไม่กินนี่
แต่นี่ก็เย็นจนหนาวแล้วครับทีนี้
อยู่นี่แค่ 3 อาทิตย์กินข้าวที3คน เอามาพักฟื้น
ครับตอนนี้ก็กำลังประกอบครับผม จัดของใหม่เลยครับ โดนไฟบังคับครับตู้รั่วขนาดนี้ เดี๋ยวจะได้แก้ไขไอ้พัดลมตรงนี้ใหม่เลยครับ พัดลมมันออกข้างล่าง มันไม่ค่อยขึ้นไปข้างบน ครับผมตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วครับ จะได้ไม่ร้อนแล้วครับทีนี้ ขับทนร้อนมา2-3เที่ยวครับ ครับผมตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมกำลัง ไล่เช็คระบบอีกหน่อยนึงแล้วก็เติมน้ำยาก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี้ก็ได้เข้าแผงแล้วครับผม แต่ว่าโทรไปแล้วลูกค้ายังไม่รับก็พอดีครับ เรายังทำแอร์ไม่เสร็จพอดีเลยครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้ก็ ค่าซ่อมไม่แพงครับเพื่อนๆ 3,000 บาทครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่อง Profia สายบันเทิง และก็ฝากเป็นกำลังใจให้ และก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ